คำเตือน คลิปนี้จะทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำไม่ทำตาม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ กราบสวัสดีมิตรรักนักเสี่ยงดวงทุกท่านทุกคนนะคะ อยู่กับชูก้าชูก้าลูนในช่องชูก้าสายปั่นนะจ๊ะ วันนี้ก็มาพบกันกับค่าย PG นะคะ วันนี้จะตามคำขอของคุณนาราวิทย์นะคะ คุณนาราวิทย์บอกว่าขอเกม Lucky Piggy หน่อยครับ โอเคค่ะ แต่ว่าไม่ได้กำหนดมาว่าให้ bet เท่าไหร่นะคะ ยังไงก็จัดตามสไตล์เอชูก้าเลยละกันนะจ๊ะ วันนี้พกมา 4,200 นิดๆนะคะ ขอเป็นสไตล์สาย อะไรดี เพราะว่าเขาไม่ได้บอกเรามาเนาะเราทีเราลองปั่นคร่าวๆก็ทรงดีอยู่นะ ขอ bet 20ก่อนเลยแล้วกันนะจ๊ะ ล้างเกลือสักนิดหนึ่ง เดี๋ยวนะลืมดูตารางการจ่ายคร่าวๆชูก้าลืมได้ไง ดูคร่าวๆก่อนเลยแล้วกันนะคะ scatter เป็นค้อนทุบนะน้องวายเป็นหมูทอง ตัวแพงสุดก็คือตัวเพชรนั่นเอง diamond นะจ๊ะ มีสตางค์มีเหรียญ มีระฆัง มีเลมอน มีเชอรี่ไบโคเวอร์ AKQJ นะคะเกมนี้ มีคูณให้เราสุ่มคูณให้เราด้วย แล้วก็ scatter 4 ตัวนะคะ ซื้อ feature ได้ด้วยวันละก็ไปเลยแล้วกันนะคะ ขอ bet 20 ก่อน ล้างเกลือ 10 ทีวันละก็ไป วันนี้อาจจะมาแบบว่องไวรวดเร็วทันใจหน่อยละกันนะคะ จัดตามคำขอคุณนราวิทย์นะ เปิดเทอร์โบไปเลยจ้ะ เอาสวยๆนะจ๊ะเกมโอ้โหหลายคนแตกกับเกมนี้ชูก้าอิจฉามากๆเลยนะคะ นานๆทีจะแตกกับเกมนี้จริงๆนะ ไม่ค่อยเล่นด้วย เพราะรู้สึกว่าเข้ายากไงไม่รู้ว่า หมดไปอย่างรวดเร็วกับ bet 20 ขอ bet 40 เลยกันทบเท่าตัว ขอสัก 30 หมุนก่อนนะจ๊ะ เรามาดูกันว่าวันนี้จะปังหรือจะแป๊กนะจ๊ะพกมา 4,000 กว่านะคะวันนี้ Bet 40ไม่มานะ ดูทรงนะ ไม่มาเราน่าจะซื้อเลยไหมปั่นมาสักหน่อยนึงแล้ว ทุกคนทานข้าวหรือยังคะ ตอนนี้ช่วงเวลาประมาณ ทุ่มครึ่ง แล้วนะ มีใครได้ดูไลฟ์สดของน้องพลอยกับแมโดบ้าง อุ้ย scatter จะลงไม้นี้หรือเปล่า มาอีกหนึ่งตัวคือจบ ปั๊บยั่วยวนเท่านั้น มีไวสวยๆ ต้องได้ใช้สวยค่ะ560อุ้ยจ่ายมาก่อนยังได้ลุ้น scatter พื้นที่300 เอเคอร์ฮึบไม่ลงจ้ะ ยังไม่จบยังคงได้ลุ้นอยู่อ้าวอ้าวอ้าวยังไง ดอกนี้ต้องลงแล้วไหมให้ลุ้นถึง3ดอก ไม่มา scatter ไม่มาพาเราเครียดนะ วันนี้พกมาไม่เยอะนะ ทีแรกว่าจะพกมาเติมเพิ่มมาสักหน่อยแต่ว่าโอ้โหเพชรขาดเพชรแถวหนึ่ง อะไรอ่ะ ทีแรกว่าจะทำว่าจะอัดคลิปให้ดูไม้ร้อยว่าจะซื้อไม้ร้อยแบบบึ้มบึ้มบ้มบ้มแต่ก็กลัวเกลือนะคะช่วงนี้ดวงแบบค่อนข้างจะแป๊ก ไม่ค่อยมาเท่าที่ควร คาดหวังว่าวันนี้โอ้โหจะไม่ใจร้ายกับเรานะเกม ถ้าเกิดว่า bet 4หมุนตรงนี้ไม่มาเราขอเพิ่ม bet แล้วเราซื้อเลยแล้วกันนะจ๊ะ คลิปวันนี้อาจจะจบไว ภายใน5 นาทีเลยหรือเปล่า ยังไม่แน่ใจ ปรับ bet ขึ้นเลย bet 50ซื้อ 3,750 อุ้ยแพงไปปะ แพงไปบ้าจุก้า เอา bet 40แล้วกัน คนละครึ่งทาง 3,000 โอ้ย 3,000 อยู่นะ ปึ๊บทุบ8หมุนไป เอาละ4คูณ2ไหลต่อโอ้ไม่มา ต้องไหลแล้วนะโอเคเต็มกระดานดอกนี้คูณ2สวยๆ592มาจ้า ยังไม่จบไวเราไปอยู่ข้างหลังหมดเลยโอ้โหลุ้นยากละแต่ก็ได้อยู่โอ้โหแถวแค่2ตัวหน้ามีตัวจ่ายโอเคสวย ปึ๊บใบ cover มาค่ะอุ้ยวายสวยนะอย่างเงี้ยอ้าวไหลต่ออู้ขอกระดิ่งแถวแรกถ้ากระดิ่งแถวแรกคือบึ้ม big win มาก่อนขออนุญาตไม่กดข้ามนะจ๊ะดอกนี้ เอาละสวย 1,674 มาต่อเธอเกมขอละจ้ะ อุ้ยโอ้โหเบาจัดอู้มี diamond โอเคสวยคูณ9ว้าว 1,800 เอาสิ ยังไม่จบยังไม่จบนะจ๊ะยังเหลืออีก5หมุนนะไม้นี่เป็นไม้แรกไม้สุดท้ายกับคลิปนี้เลยหรือเปล่าชูก้าจะจบลงที่ ซื้อไม้นี้คือจบเลย จบเจ้าไม่เล้าหลู่ไม่เล้าหรือไม่ใช่เล้าหลู่ เฮ้ยยังนะยังนะเราซื้อไป 3,000 ตอนนี้ได้กำไรประมาณ800โอ้โหยังไม่จบเกม2หมุนที่เหลือต้องจ่ายแล้วไหมได้เคอยู่โอเคเชอรี่แถวหนึ่งค่ะ เชอรี่ไหมลง เอาละสิเราไม่ ยังไม่จบเกมโอ้โหไม่จ่าย ซื้อไป 3,000 ได้กำไรมาประมาณ 1,400 กว่าๆนะคะโอเคไม่แย่ ไม่แย่เลยทีเดียวสำหรับเกมน้องหมูนะจ๊ะขออนุญาตปรับ bet ขึ้น bet 50 แล้วซื้อซ้ำ ไม่แนะนำไม่ทำตามจัดทำเพื่อความบันเทิงนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยอุ้ย8หมุนโอ้โห scatter ไม่ใช่4 Y อยู่ในตำแหน่ง4แถวหลังเหมือนเดิมเลยโอเคสวย เชอรี่อู้เชอรี่ไม่มาตรงนี้โอเคได้กระดิ่งสวยค่ะขอแค่ตัวแพงลง2แถวแรกคือจ่ายบึ้มบึ้มบ้ามบ้ามมา ตัวคูณมีให้ได้ลุ้นอยู่ทุกดอกนี้สวยค่ะกระดิ่งแถวแรกกระดิ่งไม่มาโอ้โหงานเข้าละกระดิ่งค่ะแถวหนึ่งจบแล้ว5หมุนตรงนี้ต้องเป็นกำไรแล้วแหละ ยังไม่จบคิวโอ้โห3หมุนเพื่อนเอาละสีแอชูก้าหวาดเสียวเล็กๆแล้ว ปึ๊บ เลมอนไม่ลง1หมุนสุดท้ายแล้วไหม อายาจบแล้ว คลิปนี้จะจบไวไปหน่อยนะคะจะอยู่ที่6นาทีเลยหรือเปล่า โอ้ยส่งพระเกลืออย่างนี้ได้ไงอ่ะเหลืออยู่แค่เท่าไหร่ 2,000 กว่าโอ้ยอาชูก้า ไม่น่าเลยขอปรับ bet ขึ้น bet 70หน่อยแล้วกัน เราเจอหมดตุ๊สหรือเปล่าวันนี้หมดก็หมดสิจ๊ะ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว รู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอลองหน่อยแล้วกันเนาะ อายาสวยมีวาย3ตัวโอ้โหขัด ไม่ใช่วาย scatter ลงหน่อยโอ้โหได้วายมาแทน มีวายไม่ได้ใช้นี่ใจโลเลอยู่นะทุกคน โอ้ไม่มาเลย scatter ยังไม่มีแบบปั่นเข้าเองเลยอะ มาแค่3ตัวเท่านั้น เอาไม่ได้ลุ้นเลยค่ะ bet 70นะเนี่ย ฮึบไม่มา ถ้างั้น เอ้ยคูณ2มาก่อน ปั่นไม่ลงเราขอซื้อ bet ส่งท้ายเลยแล้วกันนะจ๊ะทุนเหลืออยู่แค่ 2,700 อุ้ยไหลสวยเฉย อ้าว แล้วเหลืออยู่ 2,700 ได้ bet ไหนบ้างเนี่ยโอ้โห bet 20ไหม bet 20 1,500ถ้า bet 30ก็คือ 2,250 โอเคส่งท้ายเลยแล้วกันนะคะกับไม้นี้ จัดตามคำขอโอเค8หมุนนี้ต้องกำไรถ้าไม่กำไรแล้วก็หมดสตุสนะจ๊ะ วายสวยค่ะ ยังคงยืนยันว่าวายเกมนี้สวยทุกดอก แค่มีตัวแพง2แถวแรกเท่านั้นเพื่อนโอ้โหได้กระดิ่งโอเคมีคูณ3ไหลลงมาบึ้มบึ้มขอ diamond แถวหนึ่งไม่ลง diamond แถวหนึ่งเธอโอ้โหได้เหรียญ diamond ก็ได้กระดิ่งก็ได้เชอรี่ก็เอาโอเคอะไรก็ได้ขอแค่มีไม่มา big win มาจ่าดอกนี้ เท่าไหร่1740มาไม่แย่ โอ้2หมุนสุดท้ายก็คูณ7ไม่มาหรอเธอเกินไป มันจะเกินปุยมุยโอ้โหจบแล้ว พอได้จ่ายแล้วน้องก็จะไม่จ่ายอีกเลยนะทุกคนโอ้ขาดทุนเหมือนเดิมรับรองความเกลือด้วย Lucky Piggy นะจ๊ะ วันนี้แอดชูก้าขออนุญาตจากลาเลยแล้วกันนะคะ ถือว่าไม่กำไรนะจ๊ะกำหมัด เก็บ 2,000 นี้ก็ไปกินข้าวดีกว่าเนาะฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยนะคะจัดตามคำขอให้แล้วนะคะที่รัก คอมเมนต์ขอเกมเข้ามาได้ไม่แนะนำให้ทำตามเหมือนเดิม แต่ว่าคอมเมนต์ขอเกมให้แอดเล่นแทนแล้วกันนะจ๊ะวันนี้ไปแล้วขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีสำหรับทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ